ไม่ใช่อะไรผมกำลังคิดว่าเผื่อมีคนเห็นต่าง นะครับไม่รู้จะเห็นต่างหรือเห็นเหมือนนะครับ พี่น้องปรบมือให้ท่านประภัสจงสงวนหน่อย ไม่รู้วันนี้ท่านจะเห็นต่างหรือเห็นเหมือนนะครับแต่ว่าท่าน ย่อมเป็นผู้รู้เรื่องระบบรางคนหนึ่งเพราะว่าท่านเป็นอดีตผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็ท่านอาจจะรู้เรื่องกทมเป็นอย่างดีด้วยเพราะว่าท่านเป็นอดีตผู้สมัครผู้ว่า นะครับกรุงเทพมหานคร อย่างที่บอกท่านจะเห็นเหมือนเห็นต่างเดี๋ยวผมลองเห็นตาม พี่นกเขาก่อน นั่นแปลว่าพื้นที่ในเชิงพื้นที่ในเชิงทรัพย์สินซึ่งแต่เดิมมันเป็นของหลวง เป็นของพี่น้องประชาชนร่วมกันอย่างนี้ดีกว่าเป็นของพี่น้องประชาชนร่วมกัน มาผ่านกลไกที่เรียกว่าคณะกรรมการซึ่งณขณะนี้เรามองภาพตามพี่นกเขาก่อนนะครับ นายกรัฐมนตรี คุณแพทองธารนั่งเป็นหัวโต๊ะ แล้วมันก็มีกลไกมาเชื่อมโยงผู้พิจารณาโครงการอะไรก็ว่าไปคือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ แล้วก็เชื่อมประสานกับบรรดาภาคเอกชนทั้งหลาย อย่างที่บอกว่ามีชื่ออยู่นะครับ แต่เดิมอาจจะผ่าน รัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ถ้าหากว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เกี่ยวข้องจริง อย่าลืมว่าคนในรัฐบาลนี้ เขายังบอกเลยว่า จะมาบอกว่าคุณทักษิณครอบงำชี้นำควบคุม ทำให้ตัวเองพ้นจาก การเข้าจำขังในเรือนจำได้อย่างไรในเมื่อพลเอกประยุทธ์เป็นคนทำและวันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติจับมือเขาไหมครับ แล้วคนที่ น้องเขาบอกว่า เป็นคนกลางอ่าว เดี๋ยวพี่เขาคงคุยได้ แต่เดิมเนี่ยได้ประโยชน์มาจากรัฐบาล สมัย พลเอกประยุทธ์ แล้วไปตีกอล์ฟกับใครครับ อ่า แล้วคนที่ตีกอล์ฟกันไปนั่งทานข้าวกับใครครับ แล้วทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย เขากำลังทำอะไรกัน ไอ้พื้นที่เขากระโดงมันเกี่ยวไหมเนี่ยพี่พี่นกเขา
เกี่ยวมากเลยครับ
อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าคิดตามพี่นกเขาก็คือว่า มันอาจจะไม่ได้มีอะไรมีปัญหานะถ้าหากว่าเอกชนทำแบบดีๆ ช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองทำให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมเช่นสมมุติว่า คุณ จะแปลงเป็นเอกชนให้พี่น้องทุกคนร่วมกันถือหุ้นสิ แบบนี้อาจจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่า ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ และแถมไม่พอทรัพย์สินที่เดิมเป็นของประชาชนใครหลายคนบอกกันว่าเฮ้ยบ้านอื่นเมืองอื่นเขาก็ทำผมก็เลยลองไปถามดูในยูโรงยูโรอเมริกาเยอรมันนะครับ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นว่าเขาทำกันยังไงเวลาให้เอกชนทำเนี่ยก็บอกพอเอกชนทำไปเสร็จสมมุติเอกชนสร้างรางรางก็ตกเป็นของ พี่น้องประชาชนทุกคน ตั้งเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าก็ตกเป็นของพี่น้องประชาชนร่วมกันสิ่งที่เอกชนทำได้ก็คือพัฒนาไปโดยกลไกที่เขามีการกำกับจะทำให้การใช้มันราคาแพงไม่ได้การใช้มันต้องถูกลงเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่มีการลงทุนของรัฐท้ายที่สุดเนี่ยเอกชนได้เงินจำนวนหนึ่งจากการบริหารแล้วถ้าเกิดบริหารได้ดีก็ต่อสัญญาการบริหารบริหารได้ไม่ดีก็เปลี่ยนคนแต่บรรดาทรัพย์สินทั้งพื้นที่ทั้งทรัพยากรอะไรต่างๆมันเป็นของประชาชนร่วมกันแต่ผมฟังพี่นกเขาเนี่ยมันกลับไม่ใช่ไอ้อันเดิมที่มันเป็นของประชาชนน่ะมันถูกดึงมาเป็นของการรถไฟเป็นของกลไกรัฐที่จะช่วยพัฒนาระดับหนึ่งก็ว่าไปแต่มันจะถูกพลิกนะกลายไปเป็นของเอกชนบางรายซึ่งมันมีตัวอย่างให้เห็นอยู่ทีนี้อันนี้ผมฟังตามพี่นกเขานะแต่สมมติว่าแย้งก็ถ้าเกิดสมมุติว่านายกรัฐมนตรีไม่ใช่คนนี้อะวันหนึ่งได้นายกรัฐมนตรีคนดีมาสมมตินะเขาก็จะคิดอย่างนั้นเกิดได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนดีมาเกิดได้ภาคเอกชนดีมามันจะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ผมลองถามที่ประธานสหภาพการรถไฟว่ามันจะแก้ได้ไหมครับสมมุติได้คนดีมาแล้วมันจะมีคนดีนั้นมาจริงหรือเปล่าขอเชิญในส่วนของสหภาพได้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่พี่น้องข่าวพูดมาทั้งหมดเนี่ยไล่มาจากกฎหมายเนี่ยมันย่ำแย่งั้นจริงไหมครับเพราะว่าเราเรามีผู้รู้อยู่ในนั้นท่านประภัสก็เป็นผู้รู้นะท่านอยู่นี้ท่านอาจจะแย้งนะ
ครับขอบคุณอาจารย์เจตครับผมอดีตก็เป็นประธานและปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาสหภาพแต่ว่าเกาะติดเรื่องพรบการขนส่งทางรางตั้งแต่ต้นนะครับก็รู้ถึงกลไกทั้งหมดความจริงเรื่องของการแปรรูปการรถไฟเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ แล้วหลายคนบอกว่ารถไฟขาดทุนไม่มีใครเอาแต่ว่าทรัพย์สินของรถไฟเนี่ยมีมหาศาลทุกคนก็ต้องการโดยเฉพาะที่ดินซึ่งผ่านหัวเมืองใหญ่ๆทั่วประเทศเป็นจำนวนมากซึ่งกลุ่มทุนก็ต้องการนั่นก็คือปัญหาหนึ่งนะครับและปัญหาหนึ่งก็คือว่าการยึดครองระบบรางเพราะอนาคตข้างหน้าเราจะเห็นภาพชัดเจนว่าวิกฤตโลกในขณะนี้ภาวะโลกร้อนทิศทางการขนส่งมันจะต้องเปลี่ยนเป็นทางเลือกใหม่ก็คือว่าขนส่งขนาดใหญ่ต้องเป็นระบบรางแล้วก็รถยนต์ก็จะเป็นไฟฟ้าดังนั้นความต้องการของระบบรางจึงเป็นที่หมายปองคือเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกในขณะนี้แม้กระทั่งประเทศจีนที่ติดกับ One Belt One Road ก็ใช้การขนส่งทางรถไฟเป็นด้านหลักทีนี้วันนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์เจตพูดวันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยทางสหภาพก็ไปจัดกิจกรรมที่หมุดปฐมฤกษ์ที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยตรงตอกหมุดตรึงรางซึ่งเป็น จุดเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นหน่วยงานของรัฐหน่วยงานเดียวนะที่พระองค์เนี่ยทรงไปกระทำพิธีพระฤกษ์แซะดิน ขุดดินแล้วก็ตอกหมุดตรึงรางด้วยพระองค์เอง นะครับซึ่งหมุดนั้นเนี่ยปัจจุบันก็แสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระมหานครนะใกล้ๆสนามหลวงเนี่ยเป็นหมุดที่มีการจารึกชื่อ ไว้ ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการสร้างรางรถไฟนั้นเนี่ย ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นพระบรมราชโองการ ในการใช้ที่ดินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นเป้าประสงค์ของพระองค์อย่างมาก นะฮะ สืบทอดจากว่า พระบรมชนกคือรัชกาลที่สี่แล้วก็ส่งต่อมาพระองค์ก็ทำจนแล้วเสร็จนะครับวันที่เปิดเดินรถไฟเมื่อ ยี่สิบหก มีนามีนาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เนี่ยพระองค์ทรงตรัสเลยบอกว่าข้าราชการท่านไหนที่ติดภารกิจไม่ต้องไปกับพระองค์แต่พระองค์เสด็จขึ้นรถไฟไปถึงพระราชวังบางปะอินทรงโปรดปรานมากนะครับเรื่องรถไฟนะครับดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในห้วงเวลาต่อมาในสมัยการที่ห้าในรางรถไฟมัน สามพัน กว่ากิโลเมตร แต่ว่าพอช่วงหลังๆไปหลังที่ประเทศไทยมันเข้าสู่ระบบของระบบทุนนิยมเนี่ยที่มันจำกัดอำนาจของรัฐคือส่งเสริมบทบาทภาคเอกชนเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าทางรถไฟเกิดขึ้นเพียงพันกว่ากิโลเมตรเองตั้งแต่สมัยหลังรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาซึ่งนั่นก็ชี้ให้เห็นว่า รัฐบาลเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญและสนใจกับการระบบการขนส่งทางราง ไอ้เป็นส่งเสริมเอกชนจะเป็นด้านใหญ่นะครับดังนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยแต่ก่อนเป็นรถไฟหลวง นะต่อมาเป็นรถไฟแผ่นดิน นะครับและก่อนมาเป็นการรถไฟในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีกฎหมายอยู่สองฉบับซึ่งแข็งแรงมากก็คือพรบจัดวางรางรถไฟ ปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้จะพูดถึงกรรมสิทธิ์ของรถไฟเหนือสันรางในที่ดินทรัพย์สินทั้งหมดว่าจะไม่เอกชนเข้ามาดำเนินการโดยเด็ดขาด นะพระองค์เนี่ยทรงพระราชทานเนี่ย นะพระราชบัญญัติบอกว่าการสร้างการรถไฟนั้นเพื่อประโยชน์แห่งรัฐและประชาชน ไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ในการสร้างรถไฟแรกๆเนี่ยมีเอกชนต่างชาติหลายคนมีเป้าประสงค์ต้องการที่จะลงทุนในรถไฟต้องการสำรวจและก็สร้างทางรถไฟเองแต่พระองค์ท่านไม่ยินยอม พระองค์ทรงทดลองให้เอกชนชาวเดนมาร์กสร้างทางรถไฟสายแรกคือรถไฟสายปากน้ำ ให้สัญญาสัมปทานนี้เจ็ดสิบปียุคสมัยนั้นเป็นวิ่งได้ทั้งรถดีเซลรถไฟฟ้าด้วยในช่วงเวลานั้นก้าวหน้ามากในช่วงเวลานั้น แต่ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ แต่ว่าในห่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ พระองค์ก็ ทรงสร้างรถไฟนะครับสายแรกก็คือสายกรุงเทพนครราชสีมานะครับแล้วก็ทรงเปิดเดินเมื่อ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า พระองค์ไม่ต้องการให้เอกชนเข้ามานะครับต้องการดำเนินการเองทั้งหมดแล้วก็หลังจากนั้นในรัชกาลที่หกก็มีการตราพระราชบัญญัติ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เพื่อที่จะพูดถึงกรรมสิทธิ์ของรถไฟไม่ให้เอกชนเข้ามา แล้วหลังจากนั้นเมื่อเป็นรัฐวิสาหกิจในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามก็มีกฎหมายการรถไฟ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ออกมานะครับเพื่อที่จะบริหารจัดการว่าเรื่องทางเรื่องที่ดินทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยจะทำแบบไหนอะไรยังไงนะสิทธิประโยชน์ของรัฐสิทธิประโยชน์ของประชาชนสิทธิประโยชน์ของพนักงานจะเป็นแบบก็กำหนดไว้อย่างแจ่มชัดในเรื่องกฎหมายทั้งสองฉบับมันก็เลยเป็นเหตุให้เอกชนเนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นพอเป็นกฎหมายที่แข็งแรงนั้นวิธีการในการเข้ามาในกิจการรถไฟก็แน่นอนที่สุดมันต้องทำลายกฎหมายสองฉบับนี้ก่อน มันถึงจะเข้ามาได้ ถ้าไม่ทำลายกฎหมายทั้งสองฉบับนี้มันเข้ามาไม่ได้ ดังนั้นความพยายามความต้องการเอกชนพยายามมาหลายยุคหลายสมัยแต่ไม่สำเร็จ นะครับบางอย่างด้านหนึ่งก็คือคนรถไฟเนี่ยผูกพันกับในหลวงรัชกาลที่ห้าเป็นอย่างมาก นะครับแล้วก็ เชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคนก็คิดเห็นไม่แตกต่างจากคนรถไฟที่จะต้องการรักษาปกป้องพระราชนิพพานของพระองค์ไว้ ไม่สำเร็จสหภาพแรงงานก็พยายามต่อต้านอย่างเต็มที่ผมนี่สู้ถึงขนาดว่า ถูกไล่ออกจากงานไปสิบกว่าปีอาจารย์เจตนะแต่ว่าผมก็ไม่ลดละความพยายามในการต่อสู้นะเพราะผมเชื่อว่าชีวิตหนึ่งของคนที่เกิดมาเนี่ยมันต้องแทนคุณแผ่นดิน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะกิจการระบบการขนส่งทางรางเนี่ยเราก็ประเมินว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง ในในท้ายที่สุดเนี่ยเราก็จะเห็นภาพชัดเจนว่าอย่างที่ทนายนกเขาพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ดังนั้นวันนี้เนี่ย กิจการของระบบการขนส่งทางรางเนี่ยคุยกันมานานแล้วตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ช่วงนั้นผมเป็นประธานสหภาพอยู่ นะมีการคุยกันซึ่งหลักเกณฑ์หลักการเนี่ยเราก็ไม่ได้ขัดข้องนะที่จะออกกฎหมายเพราะตอนแรกที่คุยกันก็คือพรบการขนส่งทางรางออกมาเพียงเพื่อกำกับดูแล
ครับ
โดยมีข้ออ้างบอกว่าเนื่องจากวันนี้ระบบการขนส่งทางรางมันไม่มีเฉพาะการรถไฟแห่งประเทศไทย เพราะมีวันนี้มันกฎมีกฎหมายสองฉบับพรบจัดวางรางรถไฟสองสี่หกสี่และพรบการรถไฟสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ซึ่งกฎหมายสองสองฉบับมันไม่สามารถไปคุม บี ที เอส ได้
ครับ
ของกทมไม่ไปสามารถคุมการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้
ครับ
มันจำเป็นต้องมีกฎหมายกลางขึ้นมาฉบับหนึ่งเพื่อที่จะกำหนดเรื่องมาตรฐานการให้บริการมาตรฐานด้านวิศวกรรมอะไรทั้งหมดเหล่านี้ซึ่งเราก็บอกว่าเออเราก็ไม่ขัดข้อง เพราะว่ามันมีหลายระบบนะครับเราไม่แต่ว่าในท้ายที่สุดพอไปประมาเสร็จเนี่ยก็มีการร่างกฎหมายขึ้นมานะเราคุยกันที่สนขตอนนั้นยังไม่มีกรมราง
ครับ
นะหลังจากนั้นก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในสมัยประยุทธ์นี่แหละนะก็ปรากฏว่าร่างนี้ก็ผ่านครม.เข้าไป แล้วก็ไปสู่ที่กฤษฎีกา ผมมีโอกาสหลุดเข้าไปในการที่จะชี้แจงอธิบายกับกฤษฎีกาซึ่งเป็นคณะที่สี่ขออนุญาตเอ่ยนามก็คือท่านศาสตราจารย์ดรอมรจันทรสมบูรณ์นั่งเป็นประธานคณะกรรมการกฤษฎีกาท่านก็รับกฎหมายนั้นจากรัฐบาลก็ทำท่าจะไปด้วยดีนะ
ครับ
เพราะว่ากฤษฎีกาเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล ตอนนั้นผมก็เข้าไปชี้แจงอ้างอิงถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาความสำคัญของรัชกาลที่ห้าเรื่องของระบบการขนส่งทางรางอธิบาย ประมาณสักสิบนาทีแต่ตอนนั้นก็มีปัญหาเยอะก็บอกว่าเอ๊ะเชิญสหภาพเข้ามาได้ยังไงปกติก็ไม่เชิญสหภาพเข้ามาก็เชิญหน่วยงาน
ครับ
ผมก็เลยบอกท่านว่าท่านครับขออนุญาตครับผมไม่รู้วัฒนธรรมประเพณีของคณะกรรมการกฤษฎีกาแต่ผมขอเวลาสักสิบนาทีที่จะพูดและอธิบายความเหล่านี้แล้วผมก็จะออกผมพูดจบปุ๊บผมก็เข็นเก้าอี้กลับเข้าที่ภาษากายบอกว่าผมจะไม่คุยแล้วนะ ท้ายที่สุดผมทิ้งท้ายว่าถ้ารัฐบาลจะออกกฎหมายฉบับนี้ภายใต้เงื่อนไขที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็ทำไปเถอะครับผมเห็นแล้วว่ามันเป็นการทำลายเจตนารมณ์พระราชปณิธานของรัชกาลที่ห้าและก็เป็นการทำลายการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งผมไม่เห็นด้วยถ้ารัฐบาลจะทำก็ทำไปเถิด ให้เต็มที่แต่ผมก็จะใช้สิทธิ์ของสหภาพ ที่จะผมทำหน้าที่ในการที่จะต่อต้านกฎหมายฉบับนี้ให้ถึงที่สุด
ครับ
นะก็สู้กันมาจนในที่สุดตั้งแต่ปีห้าเก้า จนถึงปีหกสี่กฎหมายไม่ออก พอกฎหมายไม่ออกจากนั้นก็ กฎหมายไม่ออกก็ตอนนั้นก็กระทรวงก็มาคมนะก็ปรากฏว่าก็รอมานานเพราะตอนนั้นในช่วงระหว่างที่ มีการพิจารณากฎหมายฉบับนี้คือกระทรวงคมนาคมนี่ก็รอไม่ได้ก็เลยตั้งกรมขนส่งทางรางขึ้นมา
ครับ
โดยที่ไม่มีกฎหมายมารองรับก็ใช้ พระราชบัญญัติ ปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมตั้งกรมการขนส่งทางรางขึ้นมา แล้วก็มีกฎกระทรวงอะไรต่างๆออกให้อำนาจแต่ว่าไม่มีกฎหมายดังนั้นกรมขนส่งทางรางวันนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายมารองรับเขาจึงจำเป็นต้องเร่งกฎหมายฉบับนี้ออกมาดังนั้นก็มีความพยายามในการเสนอกฎหมาย พรรค เพื่อไทยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่พรรค
ครับ
ภูมิใจไทยในขณะนั้นแล้วก็พรรคก้าวไกลในห่วงนั้นก็เสนอเข้าไปแต่ผมเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับว่าทั้งสามฉบับที่กำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้
ครับ ครับ
ทุกฉบับ เน้นเอกชนทั้งหมด
อืม
เราไม่สามารถพึ่งพรรคการเมืองไหนได้เลย โดยเฉพาะร่างปัจจุบันของฉบับเพื่อไทยนี่ชัดเจนมากยกทั้งกระบี่ให้กับเอกชนเข้ามาเลย
ครับ
รถไฟก็สูญสิ้นสภาพไปเรื่อยๆแล้วก็อ้าง ว่ารถไฟขาดทุน พี่น้องที่รักทั้งหลายครับขอความเป็นธรรมรถไฟผมขึ้นเวทีบ่อยครั้งกับกบทแต่ผมไม่เคยพูดถึงรายละเอียดเรื่องนี้วันนี้การรถไฟเนี่ยอาจารย์เจตขึ้นรถไฟหนึ่งคนต่อหนึ่งกิโลเมตรนะ
ครับ
รถไฟจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยสามบาทสิบเจ็ดสตางค์ต่อหนึ่งกิโลเมตร
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นต้นมาเนี่ยรัฐบาลบอกให้การรถไฟเก็บราคาค่าโดยสารเพียงกิโลเมตรละยี่สิบสี่สตางค์ต่อหนึ่งกิโลเมตร
จริงๆถ้าเกิดผมไปสุราษฎร์ผมก็ต้องเสียเงินสัก สองพัน กว่าบาทถูกไหม
ถูกต้อง
ครับ
ทีนี้วันนี้เนี่ยแล้วกฎหมายการรถไฟ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เขียนไว้ในมาตรา สี่สิบสามนะบอกว่ากรณีดำเนินการในการให้ประโยชน์แก่ประชาชนในการเดินทางราคาที่ถูกเนี่ยรัฐต้องชดเชยให้เท่าจำนวนที่ขาด
อืม
แต่รัฐบาลชดเชยช้าบางปีไม่ชดเชยสภาพคล่องไม่มีรถไฟต้องไปกู้เงิน
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยดอกเบี้ย สี่พัน กว่าล้านดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับอาจารย์เจต นะครับดังนั้นเนี่ยรัฐบาลวันนี้ค้างรถไฟอยู่ สองแสนแปดหมื่น ล้าน
ครับ
นี่คือสาเหตุที่บอกรถไฟมันห่วยรถไฟไม่พัฒนา มันจะเอาเงินที่ไหนไปพัฒนา
ครับ
นะครับแก้ซ่อมบำรุงรถให้วิ่งได้เนี่ยก็
ถ้ารัฐบาลไม่เอาเงินไปแจกแล้ว
โอ้โห
เอาเงินมาให้เอาเงินมาให้รถไฟ
อาจารย์
เอาเงินมาให้รถไฟสองแสนล้านเลยดีไหมดีขึ้นมาเลยไหม
ดีขึ้นเพราะว่าณรถไฟเนี่ย วันนี้ถ้าเราตั้งรถไฟเนี่ยไป วัดหลวงพ่อโสธรนะ สิบเก้าบาท
ครับ
กลับมาสิบเก้าบาทสามสิบว่ากินก๋วยเตี๋ยวชามนึงกลับถึงบ้านได้เลย
ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าผมทำตัวเป็นที่ปรึกษาปีศาจสักหน่อยนะ
ครับ
เป็นแบบฝ่ายค้านเนี่ย ถ้าสมมุติรัฐบาลบอกเอาไปเลยวันเนี้ยสองแสนล้าน และต่อไปเนี่ย ต้องคิดค่าขึ้นรถไฟเท่าไหร่ ในเมื่อถ้าเกิดค่าขึ้นรถไฟกิโลละสามบาททำยังไงดีเพราะก็ต้องกลับไปคิดที่ ยี่สิบสี่สตางค์อีกสมมุติไปกลับไปคิดที่ยี่สิบสี่สตางค์ อีกสักห้าปีสิบปีให้อีกแสนล้านอีกสักห้าปีสิบปีให้อีกสองแสนล้านมันต้องทำอย่างนี้ล่ำไปไหมหรือว่ามันมีวิธีอื่นไหม
คือประเด็นคืออย่างนี้อาจารย์คือรัฐไม่ควรเอากำไรจากประชาชน
ครับ
รัฐมีหน้าที่ให้บริการแก่ประชาชนภาษีที่เราจ่ายไปเนี่ย
ครับ
มันควรคืนกลับสู่ประชาชนไม่ใช่คืนกลับแก่เอกชน
ครับ
ดังนั้นรัฐไม่ควรเอากำไรจากประชาชนรัฐมีหน้าที่ในการลดรายจ่ายประชาชน
ครับ
ไม่ใช่ไปเพิ่มรายจ่ายประชาชนแต่วันนี้เนี่ยมันยกทั้งกระบี่ทั้งประเทศให้กับเอกชนไปทั้งหมดประชาชนจึงมีชีวิตอยู่วันนี้เนี่ยเพียงเพื่อทำความร่ำรวยมั่งคั่งให้แก่เอกชนเท่านั้นเองในขณะนี้
ครับ
นี่คือความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน
ครับ
ดังนั้น เรื่องของกิจการรถไฟเนี่ยอย่างที่ผมเรียนคือเราไม่ได้คัดค้านนะถ้าทำหน้าที่เพียงกำกับดูแลเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้คัดค้านแต่ประเด็นก็คือว่ามันไม่ได้ทำหน้าที่เช่นนั้น
ครับ
มันก็ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการเอาที่ดินเอาทรัพย์สินเอารางให้สัมปทานเอกชนได้อาจารย์เจตมีเงินเนี่ยถามว่าประชาชนจะได้ประโยชน์ประชาชนจะได้แข่งขันผมว่าประชาชนไหนจะซื้อวัวจักรหัวหนึ่งหัวได้ หัวหนึ่งหนึ่งร้อยล้านทั้งกระบวนก็เป็นพันล้านถามว่าประชาชนรายไหน ซึ่งวันนี้เราก็รู้กันอยู่ว่า เอกชนที่มันร่ำรวยวันนี้มันเป็นยังไง
ครับ
นะครับล่าสุดเห็นไหมที่คุณบอกว่าจะซื้อ วันนี้คุมยี่สิบบาทตลอดสายใช่ไหมทำไม่ได้ พอบอกจะซื้อกิจการระบบรางมาเป็นของรัฐแต่ว่าท้ายสุดบอกว่าจะเอกชนบริหาร ดูมันคิด ครั้งแรกมันก็ได้ตังค์แล้วนะพอครั้งที่สองพอซื้อคืนเอาภาษีประชาชนไปซื้อแล้วก็บริหารได้ให้เอกชนบริหารอีกดังนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องระบบการขนส่งทางรางพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยอดีตที่ผ่านมา สี่พันสองร้อย กว่ากิโลเมตร วันนี้สร้างทางคู่ทั่วประเทศเนี่ยวิ่งกันสวนกันวันนี้เปิดแล้วกรุงเทพชุมพรเนี่ยเวลาเนี่ย ร่นขึ้นมามากประหยัดไป สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วกำลังเส้น สร้างเส้นทางรถไฟสายใหม่ก็คือเด่นชัยไปเชียงของแล้วกำลังจะเพิ่มขึ้นกำลังจะเชื่อมร้อยกับต่างประเทศดังนั้นเนี่ยเอกชนก็เห็นแล้วว่า
ครับ
ระบบรางในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอนาคตมันจะมีความหวัง
ครับ
เขาจึงมีความจำเป็นที่เข้ามามีบทบาทและก็ต้องการยึดกิจการของระบบการขนส่งทางรางนี้ให้ได้
ครับ
อันไหนก็แล้วแต่ที่เป็นอุปสรรคกฎหมายก็แล้วแต่กฎหมายไหนก็แล้วแต่ที่เป็นอุปสรรคต่อการทำอะไรก็แล้วก็จะยกเลิก ในกฎหมายทั้งสามฉบับที่พูดมาเนี่ยในบทเฉพาะกาลที่เขียนไว้ชัดว่า ให้ กฎหมายใดๆก็แล้วแต่เนี่ยที่ไปขัดหรือแย้งกับกฎหมายฉบับใหม่ที่ออกมาเนี่ย
เป็นอันใช้ไม่ได้
ถือว่าใช้อาจจะใช้ไม่ได้
ครับ
ทีนี้หลักการมันผิดกันเพราะหลักการเดิมของกฎหมายการรถไฟเนี่ยมันเน้นเรื่องของภารกิจบทบาทของรัฐ แต่ในขณะกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยมันเน้นบทบาทของเอกชนดังนั้นกฎหมายเดิมก็ไปขัดกับกฎหมายใหญ่
ครับ ครับ
ความหมายคือกฎหมายเดิมก็จะใช้ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยกิจการระบบรางทั้งหมดก็จะตกอยู่ในมือของกลุ่มทุนเอกชนทั้งหมด
ครับ
นั่นคือเหตุผลที่เราว่าเราไม่เห็นด้วย
ครับ
แต่ปัญหาคือว่ามันจะทำยังไง นอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาสหภาพที่ต่อสู้อย่างหนักนะที่ผ่านมาต่อสู้อย่างหนัก แต่ว่าเรื่องการแปรรูปเราก็รู้กันอยู่ลูกเขาก็พูดแล้วต่อสู้เรื่องการแปรรูปกันมาอย่างยาวนานมากแรกๆนี่พวกเราถูกด่าเยอะเลยหาว่าขัดขวางการพัฒนาประเทศเขาจะแปรรูปรัฐวิสาหกิจแปรรูปปตทประชาชนจะเป็นเจ้าของสหภาพไปค้านทำไม
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมโอ้ผมก็ถูกด่าเลยวันนั้นชุมนุมที่ลานรูปส่งมาปีสี่สองนะพรบทุนรัฐวิสาหกิจท้ายสุดก็
ครับครับ
หลายคนก็บอกว่าประชาชนได้เป็นเจ้าของท้ายสุดประชาชนได้เป็นเจ้าของจริงหรือเปล่า น้ำมันแพงขึ้นหรือเปล่าและก็วันนี้เนี่ย มันมันก็ชัดเจนเช่นเดียวกันว่าประชาชนกำลังจะอยู่ในสถานะไหน
ครับ
นะครับปีสี่สองต่อสู้กันมาเนี่ยรัฐบาลของประชาธิปัตย์ในเวลานั้น ช่วงของ กู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ ในช่วงเวลานั้นแล้วก็เราก็รณรงค์กันทั่วประเทศอาจารย์ไม่เลือกพรรคการเมืองที่ขายชาติ
ครับ
จนท้ายได้สุดท้ายไทยรักไทยมาในช่วงเวลานั้น แล้วก็เรื่องการแปรรูปก็ตั้งคณะทำงานเรียบร้อยนะมีการนั้นขออนุญาตที่เอ่ยนามตอนนั้นตั้ง
พี่พี่พี่บอกว่าจะไม่เลือกพรรคการเมืองที่ขายชาติบอกพี่น้องหน่อยว่าเลือกพรรคไหนดีตอนนี้
โอ้ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยอาจารย์ <laughs> ทีนี้ตอนนั้นพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณตั้งใครรู้ป่ะเป็นประธานในการที่จะมาออกแบบว่ารัฐวิสาหกิจไหนที่จะรัฐเป็นเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์รัฐวิสาหกิจไหนที่จะต้องให้เอกชนก็มาร่วมได้บ้างก็คือตั้งคุณพันศักดิ์วิญญรัตน์เป็นประธาน
ครับ
อ่าแล้วฝ่ายประชาชนก็มีพี่สมศักดิ์โกศยสุขมีหมอเหวงโตจิราการมีคุณดนัยอนันติโยกีนายแพทย์อันสติรัตน์เป็นคณะทำงาน
ครับ
เสนอไปปุ๊บเนี่ยนายกทักษิณลงนามเลยยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันสี่สิบหก นะกิจ
ก็สามสี่ชื่อที่บอกไปนี่แตกกันเป็นคนละทิศลงกันทางหมดเลยนะ
อันแน่นอนนะครับแต่แล้วท้ายสุดก็ลงนามเห็นชอบในหลักการแต่ท้ายสุดปีสองพันสี่สิบหกก็แปรรูปปตท
ครับ
ความสัมพันธ์ก็เลยขาดก็นำไปสู่กระบวนการในการขับไล่คุณทักษิณในห้วงเวลานั้น
ครับ
และก็จนถึงขณะนี้พี่น้องที่รักทั้งหลายเราพูดถึงทรัพย์สินของชาตินะวันนี้เนี่ยข้อมูลเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามสิบกันยายนเนี่ยทรัพย์สินของประเภทนี้เนี่ย มีอยู่ประมาณ สามสิบสี่จุดสอง ล้านล้านบาทนะทรัพย์สินของประเทศนี้ณสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นทรัพย์สินอยู่ที่ในรัฐวิสาหกิจเนี่ย สิบแปดจุดสี่ ล้านล้านบาทในขณะนี้ นี่คือเป้าหมายนี่คือความหมายปองของนักการเมืองนักลงทุนกลุ่มทุนทั้งหลายในขณะนี้ ดังนั้นสิ่งที่กำลังพูดกันในวันนี้สิ่งที่เรากระทำในวันนี้ ก็เป็นสิ่งที่จะบ่งบอกอนาคตเช่นเดียวกันถ้าเราเอาไม่อยู่ทำไม่อยู่เนี่ยก็จะลำบาก
ครับ ครับ
พนักงานรัฐวิสาหกิจวันนี้เนี่ย เวลาที่ผ่านมาก็ต่อสู้อย่างหนักใช่ไหม
ครับ
พนักงานเยอะแต่ก่อนพนักงานเมื่อปีสี่สิบหกแสนคนนะอาจารย์ มันใช้วิธีการว่า ตำแหน่งในรัฐวิสาหกิจที่ไม่จำเป็นนี่ยุบทิ้งถ้าจะรับคนใหม่ได้รับได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้เกษียณอายุ
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยพนักงานรัฐวิสาหกิจเกษียณทั้งระบบหนึ่งหมื่นคนต่อปีนะ เราคิดดู ห้าเปอร์เซ็นต์ รับได้กี่คนจาก หกแสน คนวันนี้พนักงานรัฐวิสาหกิจเหลือไม่ถึง สองแสน คน
ครับ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยพลังในการที่จะต่อต้านนี่มันลดน้อยถอยลงไปดังนั้นเมื่อลดน้อยถอยลงไปเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยว่าวันนี้ไม่มีพลังไหนที่จะไปปกป้องรัฐวิสาหกิจได้ ดังนั้นก็จึงใช้วิธีการสารพัดทุกรูปแบบในการที่ว่ายึดครองรัฐวิสาหกิจทั้งหลายในขณะนี้ดังนั้นอนาคตอันใกล้เนี่ย
ครับ
รัฐวิสาหกิจเนี่ยกฟผใกล้ๆผมเนี่ยวันนี้ผลิตไฟฟ้าแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
<laughs>
นะครับดังนั้นอันนี้ก็คือโดยภาพรวมพี่น้องเห็นว่าวันนี้ในสิ่งที่เราจัดกิจกรรมขึ้นในวันนี้เนี่ย
ครับผม ครับ
ก็คงจะต้องวางบทบาทกันในอนาคตข้างหน้าว่าเราจะทำอะไรต่อจากนี้ไปไม่ใช่เพื่อใคร
ครับ
นะครับแต่เพื่อพวกเราทุกคน
ครับ
นะครับเพื่อพวกเราทุกคนดังนั้นผมก็คงได้ให้ความเห็นในเบื้องต้นตอนนี้ก่อนนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ อันนี้ผม ผมผมเอาตามพี่ก่อนนะ เอาตามพี่ก่อนพี่บอกว่า ทรัพย์สินที่มันเป็นของประชาชนทั้งหลายเนี่ย รัฐวิสาหกิจดูแลมานะครับไล่มาตามลำดับตั้งแต่รัชกาลรัชกาลที่ห้าได้ทรงพระราชทานมานะครับพระราชทานมาเสร็จแล้วก็มีอะไรมาตามลำดับจนกระทั่งมาถึงตอนมีความคิดที่จะพัฒนาแล้ว ปรับเปลี่ยน รูปแบบไปเป็นเอกชนเข้ามา ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่า เอารูปแบบที่พี่พูดมาเนี่ยจะเป็นรัฐบริหารหรือจะเป็นรัฐวิสาหกิจอะไรก็ตามเนี่ย ในร้อยกว่าปีที่ผ่านมาพัฒนาไปได้แค่ หนึ่งพัน กิโลเมตร ในร้อยกว่าปีที่ผ่านมารถไฟแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นั่นแปลว่ามันหยุดนิ่งมาร้อยกว่าปี ในร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้ระบบสารพัดสารเพที่บอกว่าทำแล้วมันจะดีมันจะเป็นของพี่น้องประชาชนทำแล้วมันจะพัฒนาเปิดเบาะรถไฟมาแมงเต็มไปหมด รถไฟจะให้ดีก็ไม่ได้รางจะให้มันทันสมัยก็ไม่ได้ ทั้งหมดเหล่านี้สมมุติว่าเขาบอกว่าให้เอกชนเข้ามาพัฒนา โดย เอาตามพี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นของเอกชนไปหมดไอ้ความเลวร้ายมันเกิดขึ้นตรงนี้ ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าอันนี้ผมอย่างที่บอกเป็นที่ปรึกษาปีศาจเป็นอีกทางหนึ่ง เขาบอกว่า ก็ให้เอกชนมาพัฒนา ที่พี่นกเขาพูดเรื่องที่ดิน เขาไม่ได้ ทรัพยากรไม่ได้ทำอะไรไว้ตกเป็นของประชาชนหมด ไม่สามารถแปลงเป็นเอกชนได้หมายความว่าทำแบบปตท.ไม่ได้ แต่ว่าเอกชนเข้ามาร่วมทุนได้หรือว่าเอกชนเข้ามาดำเนินการได้ในบางส่วนเอกชนก็ได้ค่าดำเนินการไป ส่วนทรัพย์สินทั้งหลายทั้งปวงยังคงเป็นของรัฐวิสาหกิจหรือยังเป็นของพี่น้องประชาชนอยู่อย่างนี้ได้ไหม
คือที่ผ่านมารถไฟไม่ได้ไม่ให้เอกชนทำนะ
ครับ
ให้เอกชนทำอย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ยให้บริษัทเชิดชัยดีเซลรางทำในการขนส่งแต่ปรากฏว่ามันเอาเปรียบ
ครับ ครับ
เขามีกระบวนการในการใช้เอาเส้นทางเอา ระยะเวลาที่ถ้าภาษาทีวีก็เรียกว่า prime time
ครับ
ไปแล้วก็เอารถไฟสายที่มันขาดทุนขาดทุนเนี่ยให้รถไฟทำไป
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยพอเป็นเอกชนปุ๊บเราควบคุมไม่ได้พวกนี้อำนาจเหนือรัฐนะครับ
ครับ
มันสามารถบอกรัฐมนตรีได้มันสามารถบอกนายกได้ว่าต้องทำแบบรถไฟท้ายที่สุดควบคุมไม่ได้เอายกตัวอย่างง่ายๆเช่นรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายหาเสียงมาเนี่ยทำที่ไหนได้ทำได้สายเดียวก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดง
ครับ ครับ
ทำไมที่เป็นรถไฟฟ้าสายเพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงเป็นบริษัทลูกของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ครับ อ่า
รถไฟเนี่ยถือหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม นะมันถึงสั่งได้ไงแอร์พอร์ตลิงก์แต่ก่อนวิ่งจากกรุงเทพไป
ครับ
สุวรรณภูมิเดิมนี่ก็เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่รถไฟถือหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ท้ายที่สุดเนี่ยเขาจะเอาที่ดินมักกะสันตรงนั้นสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดไร่จะเอาไปเราไม่ยอมในขณะนั้นแต่ในท้ายสุดกลเกมของเขาก็คือว่า เอาพื้นที่มักกะสันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดไร่เฉือนไปหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ไปผนวกเข้ากับมาตราหกของพรบ อี ซี
ครับ
ให้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา
ครับ
พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคโดยออกแบบให้เป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
ครับ
ผมถามว่าความเร็วสูงแค่ไหน กรุงเทพไป อู่ตะเภาเนี่ยมันสองร้อยกว่าโลคุณจะเอาสักสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งเหรอมันจะจอดทันไหมล่ะ
ครับ ครับ
ใช่หรือเปล่าดังนั้นเนี่ย มันเป็นข้ออ้างสารพัดแล้วถึงวันนี้เนี่ยเซ็นสัญญาเมื่อตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสนามบินให้กับกิจการร่วมค้าเจริญโภคภัณฑ์ไปวันนี้ถามว่าเริ่มสักต้นหรือยัง
ครับ ครับ
การนี้กำลังเจตนาต่อรองมีการเงื่อนแก้เงื่อนไขการแล้วก็มีความเป็นได้ว่าจะแก้ด้วยนะแก้ในสาระสำคัญด้วยไอ้นี่ต่างหาก
ครับ
ที่เอกชนเนี่ย มันไม่สามารถที่ควบคุมได้แล้วก็ไหนหลายประเทศที่อาจารย์เจตพูดไปแล้วอเมริกาหัวโจกของการแปรรูปนะแอมแท็กนี่ไปดูได้เลยนะเป็นของรัฐนะครับรัฐกำกับควบคุมดูแลไอ้เอกชนก็มาได้ในบางส่วนแต่ว่าไม่สามารถดำเนินได้ในรถไฟเนี่ยมีนะซื้อรถจักรมา
ครับ
ที พี ไอ ซื้อรถจักรมาวิ่งแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าพนักงานรถไฟต้องขับเพราะอะไร เพราะว่าการให้เอกชนมาทำเนี่ยเกิดไปทำมาโน่นทำนี่สารพัดมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอะไรขึ้นมาใครเป็นผู้รับผิดชอบ
แปลว่าแปลว่าถ้าเกิดมีการควบคุม ก็สามารถให้ทำได้ ถ้าเกิดแปลว่าการกำกับดูแลมันคือปัญหา นั่นก็คือถ้าเกิดมีการกำกับดูแลอย่างที่พี่บอกเนี่ยใช้กำกับดูแลหรือจะใช้ควบคุมก็ได้ ถ้าทำได้ดี ผมกำลังคิดตามพี่บอกว่า เอกชนสั่งรัฐมนตรีได้หรือมันก็คนเดียวกันถูกไหม นั่นแปลว่าท้ายที่สุดเหมือนที่พี่นกเขาพูดหรือเปล่า วันนี้ที่เรามานั่งเถียงกันเรื่องพรบขนส่งทางรางแล้วเราบอกมีปัญหาอะไรเงี้ย ปัญหาที่แท้จริงของบ้านเมืองคือนักการเมืองมันเลว
ถูก
อ่ะถูกไหมพี่ ผมกำลังคิดตามที่พี่ทั้งสองท่านพูดนะ
ถูกถูกส่วนหนึ่ง
ว่าถ้าเกิดสมมุติว่านักการเมืองมันดีเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้านักการเมืองไม่ชั่วข้าราชการไม่ชอบเอกชนไม่เลว แปลว่าพัฒนาการไม่มีปัญหาถูกไหม
คืออย่างนี้อาจารย์คือมันมีตรรกะอยู่ ก็คือว่า อะไรที่เอกชนทำได้เนี่ยก็ไปดูในกิจการอะไรที่เอกชนทำได้แต่กิจการที่เป็นสาธารณูปโภคสาธารณูปการทั้งหลายน้ำไฟฟ้าประปาน้ำมันพวกนี้รัฐต้องดำเนินการเองไม่มีประเทศไหนก็เอกชนไปหรอก
ครับ ครับ
ไม่มีทางโดยเด็ดขาด กะปิน้ำปลาอะไรที่แข่งขันกันท้องตลาดก็ว่ากันไปที่เป็นบริโภคใช้ในครัวเรือนก็ว่ากันไปแต่ว่าการบริการสาธารณะเนี่ย ไม่มีประเทศไหนก็ยกเอกชนทำก็รัฐทำทั้งนั้นเอาโทรศัพท์มือถือของเราในวันนี้เป็นไง ร้อยห้าสิบล้านเลขหมายวันนี้วันในดาวเทียมไตรคมเป็นไงใครเอาไปนี่คือต่างหากที่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยรัฐ
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มทุนนักธุรกิจทั้งหลายที่มีอำนาจเหนือรัฐวันนี้กำลังจัดการกับทรัพย์สินของประเทศเพื่อให้กับตนเอง
ครับครับ ครับ
ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์บอกนักการเมืองชั่วการเร็วนี่ไอ้นี่ส่วนหนึ่งประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างถูกแต่ว่าวิธีการบริหารการจัดการเนี่ย
ครับ
หน้าที่ของรัฐควรทำอะไรอันนี้ต้องชัด
ครับ
เราเกิดเป็นไทยไม่ยอมให้ใครกดขี่